เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู หอยขมที่เลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็จะได้ทำการเปลี่ยนน้ำเขาด้วย ว่าเขาเจริญเติบโต ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับเพื่อนๆดูนะ อันนี้อ่างแรกนะเพื่อนๆนะ อันนี้เพิ่งเอา เอาต้นเอาใบไม้ให้เขากินนะครับนี่ครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันซูมชัดหรือเปล่าแสงได้ไหม เขาจะขึ้นมานะครับ อันนี้อ่างแรกนะครับนี่อ่างที่สอง อ่างที่สองก็นี่เลยครับนี่เลย นะครับ นี่ครับความเจริญเติบโตของเขา นี่ นี่ครับพอดีผมเพิ่งให้ผักเขา เมื่อวันก่อน นี่ครับ นี่ นี่ครับตัวนี้เขา อันนี้ลูกๆของเขาครับลูกๆของเขา นี่ นะครับให้ใบไม้เขากินเป็นอาหาร แต่ วันนี้ก็จะมา อัปเดตว่าเขา โตแค่ไหน นะครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมให้ดูความ โตของเขา นี่ครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวให้นะ นี่เพื่อนนี่ นี่ เดือนสองเดือนน่าจะได้ครับที่เลี้ยงมา ถามว่าไม่ค่อยได้มาอัปเดตเขาบ่อยๆแต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูและอัปเดต ว่าเขา โตแค่ไหนแล้ว อันนี้อ่างที่สามนะครับอ่างที่สาม อ่างที่สามนี่เลยเพื่อนนี่ นะครับอ่างที่สาม นี่เพื่อนๆดูดูดูเขาขึ้นมานะครับเนี่ย นี่ดูเขาขึ้นมากิน นะครับนี่นี่นะเพื่อนดูนะครับ เขาขึ้นมา กินนี่ครับนี่ นี่นี่ครับนี่เพื่อนดูนะนี่ เขาบอกว่ามันเลี้ยงยากอยู่เหมือนกัน แต่ตามที่ผมดูผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะเพื่อนนะ เราเพียงแต่ว่าไม่ให้น้ำเขาเสีย หรือ เน่านะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเวลาน้ำเสียน้ำอะไร เท่านั้นแต่นี่ ผักที่มันล้มๆมันอะไรอยู่นี่ไม่ใช่อะไรครับคือ น้องหมาเขาชอบลงมาเล่น แล้วผมเองก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็เลยซื้อก็เลย เนี่ยเอาไอ้พวกเนี้ยครับเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย ไม้เศษไม้เนี่ยที่เหลือใช้เนี่ยมาบังมากันไหม ไม่ให้เขาลง แต่ก็ ช่วยได้อยู่ในระดับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะเพื่อน นี่เมื่อก่อนนี่ก็จะมี นี่ครับ ต้นผักตบชวา มาปล่อยไว้แต่หมาเขาลงมาเหยียบครับตายมั่ง นี่อีกบ่อหนึ่ง อีกอ่างหนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนะนี่ครับไม่แน่ใจว่ากล้องซูมได้ปะ นี่ครับเขาขึ้นมานี่ด้านข้าง เขาขึ้นมากินอาหารที่เราให้เขา ผมเอาใบไม้ให้เขากินเมื่อวานเนี้ยบ้านก่อน นี่ เพื่อน นี่ก็อีกอ่างหนึ่งนะเพื่อนนะนี่ ครับนี่ กล่องโฟมนี่ก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ทั่วไปเขาจะใช้อ่างอ่างปูนนะครับ อ่างปูนแต่ผมเห็นว่ากล่องโฟมมันเขาเอามาทิ้งครับเลยเอา ลองเอามาเลี้ยงดูเอามาขังมันดู เอามาใส่น้ำแล้วเลี้ยงมันดูว่ามันจะ เจริญเติบโตอย่างเหมือนอ่างปูนอ่างอะไรไหมมันก็โตนะเพื่อนนะ นะเพื่อนนะ นะครับนี่ เขาก็โตเขาแต่ถามว่า พยายามจะให้ น้ำเขาเสียครับเท่านั้นแหละ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ ผมให้ดูความโตของเขานี่ครับ นี่ อืมเพื่อนอืม นี่ด้วยนี่ก็ตัวใหญ่ นี่ครับ แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำให้เขา อืม ปล่อย อ่าเพื่อนดูนะครับ เพิ่งเริ่มเลี้ยงเพื่อนๆได้เดือนกว่าสองเดือนได้ ถามว่า ความเจริญเติบโตของเขาก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่เพื่อนนี่ดูดูดูขึ้นมากิน นี่ ขึ้นมากินใบไม้ ที่เราได้ให้เขา แล้วก็นี่อีกนะครับ ผ้าสแลมตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรเพื่อน กัน กันใบไม้ครับกันใบไม้ปิดไว้งี้แล้วเรากันใบไม้เพราะด้านบนมันเป็น เพื่อนดูนะนะครับเป็นต้นไม้แล้วใบไม้มันจะร่วงลงมาใส่อ่างน้ำแล้วทำให้อ่างน้ำเสีย ก็เลยต้องเอามากันไว้ เนี่ยเพื่อนดูครับความโตของเขาเจริญเติบโต เอาสายยางก่อน อึ๊บอึ๊บนี่ครับสายยางเรา ต้นพริกเพื่อนๆที่ได้อัปเดตกันเมื่อเที่ยวก่อนนะครับ พอดีวันนี้มีดอกแล้วมีดอกให้เราแล้วนะครับนี่ ดอกเขา นี่ก็มีผลแล้วนะเพื่อนนะนี่ ครับ นี่ ความเติบโตของเขาโตขึ้นทุกวัน ผักกะเพราของเราก็โตอีกแล้วนะครับเริ่มโตอีกแล้ว นี่ครับโตแล้ว ที่อัปเดตเมื่อเที่ยวก่อนเนี่ยเพื่อนๆว่าเขาจะรอดได้สักแค่ไหน ถามว่าก็ก็รอดอยู่ได้หลายต้นนะครับ แต่ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆที่ผม เคยบอกว่าเขาโดนกินรากหรือกินโคนนะเพื่อนๆนะนี่ นี่ครับเพื่อนๆโดนศัตรูที่อันตรายที่ว่าคือหอยทากเรานั่นแหละ นะครับกัดกิน แต่ณตอนนี้เขาเริ่มมีดอกแล้วนี่ เขาเริ่มมีดอกให้แล้ว นะครับ นี่ครับนี่ นี่เพื่อนมีดอกแล้ว แต่ก็มีตายมั่งนะครับแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับ เยอะนะครับ นี่ ผักนะครับ อันนี้เพาะใหม่เพื่อนอันนี้เพาะใหม่ นี่เพาะใหม่นะครับ อันนี้เป็นต้นมะเขือ กำลังเพาะนะครับเพาะใหม่ เดี๋ยวถ้ามัน ได้ลงกระถางปลูกใหม่อะไรใหม่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะเพื่อนนะ นี่อันนี้ต้น นะครับต้นสะระแหน่นะครับ เดี๋ยวด้วยเหตุ นะครับนี่ครับที่ปลูกไว้โตแล้วโตหมดแล้วนะครับเพื่อนๆโตหมดแล้ว เดี๋ยวยังไง ฝากไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะเพื่อนนะ น้ำเต็มแล้วน้ำเต็มแล้ว อาทิตย์หนึ่งรู้สึกผมจะ เปลี่ยนน้ำให้เขาครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆถ้าเขาแบบน้ำไม่เสียหรือน้ำไม่เน่า ครับ จะมีอยู่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าก็อ่างเล็กนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้หมดเลยวันนี้ ให้น้ำเขาได้ ถ่ายเท น้ำเก่าออกน้ำจะได้ไม่เสียนะเพื่อนนะ แต่จริงๆเขาก็ไม่เสียหรอกน้ำเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าน้ำมันลดลงครับมันร้อนแล้วก็เดี๋ยวจะลอง เปลี่ยนให้เขา มันดัง เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมา ติดตาม อัปเดตกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ